หวัดดีแม่ เพิ่งกลับจากโรงเรียน เป็นไรอะ แม่เนี่ยพอกลับมาจากโรงเรียนก็เป็นไรทุกทีเลยทำไมแม่ไม่เป็นยุงบ้างอะ ฮะ
ยิ่งเสียใจอยู่
เสียใจเสียใจทุกทีอะพอกลับมาเบื่อไม่อยากกลับบ้านเลย ทางบ้าน
ใช่สิอะไรแม่ก็ไม่ดีไม่เคยเห็นใจอะไรแม่สักนิดเดียว
ชอบ
กลับมาดูสิเอาของมาเต็มบ้านซื้อทำไมเนี่ยเยอะแยะขนาดเนี้ย
ทำไมหนูซื้อของอะไรมากมายเงี้ยหนูเอาเงินใครซื้อ
ก็เงินแม่สิ
อ่ะเงินแม่แล้วแม่มาบ่นทำไมเนี่ย แม่มีหน้าที่เลี้ยงหนูแม่มีหน้าที่ให้เงิน
ถูกแล้วแต่ประหยัดนิดสิลูกประหยัดสิประหยัด
ประหยัดทำไมประหยัดทำไม
คิดบ้างสิหนูน่ะโตเป็นสาวแล้วคิดบ้างสิ
โถเอ้ยคุยกับแม่ป่วยลาด
อ่ะโอยการ
โถเอ้ยการกระบุรีก็ใกล้ๆกันแหละ
เห็นไหม เห็นไหมเห็นไหม
แม่
จ๋าลูก
ฉันทำอย่างนี้แม่ไม่รู้เรื่องหรอว่าฉันทำอะไร
รู้แล้วลูกจะกินทำไมเหล้ายาปลาปิ้งเนี่ยกินแล้วได้อะไรมา
แล้วเขามีขายทำไมถ้าเขาไม่ขายฉันก็ไม่ซื้อกิน
ไม่มีแม่ไม่มีจริงๆลูก
นี่ฉันพูดกับแม่กี่ครั้งกี่หนแล้ว
แม่ไม่มีไม่อยากคุยอยากกินเหล้าเมามันก็หาแม่อย่างนี้ทุกทีแม่ไม่คุยด้วยละ
แม่ พูดกับฉันตรงนี้
แม่ไม่มีจริงๆลูกวันนี้แม่ไม่มีจริงๆ
ถ้าไม่มีแม่ ฉันกับแม่ตัดสว่างกันไปเลย
ตัดแม่ตัดลูกกันตัดสว่าง นี่ถ้าเอาอย่างนี้ถ้าแกค้นเงินแม่ได้นะแม่ให้เท่าตัวเลยเพราะแม่ไม่มีจริง
หมายควายว่าไง
ขวา
หมายความว่าแม่ซ่อนไว้100ฉันจะต้องได้200
ไม่รู้หรอก เธอ แล้วรู้ได้ไงอ่ะ
ก็มองอยู่ข้างนอก
โอ้ยเรื่องก็ไม่เข้มข้นหรือไม่หาซะหน่อยแล้วไปได้แค่นั้นนะพอละ
แม่พูดไม่มีสัจจะเลย
แม่แค่พูดแค่ให้หยอกล้อลูกกันนะว่าแม่ไม่มีจริงๆแค่นั้นเอง
แล้วแม่รู้ไหมว่าคุณครูเขาบอกว่าเขาจะพาไปเที่ยวทัศนาจรท้องสนามหลวงรังสิต อีก 45,000
ไม่เอาแม่ไม่มีจริงๆลูกขอร้องละไปเดี๋ยว
ฉันบอกว่าต้องเอาตังค์มาให้ฉัน
มันไม่มีลูก
เอามาเลย
ไม่มีจริงๆอย่านะแม่สดสร้อยแม่นะสดสร้อยแม่อย่า
ยังไม่เศร้า นี่ไอ้แม่ ฉันเอาไปแค่นี้แม่คงไม่เสียดาย ฉันไปก่อน
สี
ลูกสาวฉันไม่เขาเงินตั้ง60,000จะถ่ายตัวเนี่ย
เหรอ ป่านนี้เป็นเปรตไปแล้ว
โทรศัพท์
ฉันรับเองนะ อะโหล
โอ้ มันเพลียจริงๆ เธอ เกิดเรื่องอะไรขึ้นกับฉัน
โทรผิดโทรผิด
มากเลย
อะโหล เหรอคะ
มีเรื่องอะไรเหรอ
เขาโทรมาบอกว่า ลูกของเธออะอาการงัวมากอาการงัวมาก
ก็มีแต่อาการโคม่า
โคกับงัวก็ตัวเดียวกันนะจ๊ะ งัว